แบงค์50ที่สะสมไว้มี5แบบค่ะ ดูนะคะเพื่อนๆ มีแบบนี้ มีแบบนี้ นี่ค่ะ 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 มี5แบบค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะ สวยทุกแบบเลยค่ะ นี่ด้านหลังค่ะ ตามประสาคนชอบเก็บ เก็บเล็กเก็บน้อยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าใครสนใจซื้อ ทักได้เลยนะคะ เนี่ย แบบสวยๆแบบนี้ล่ะค่ะ แบงค์50 5แบบค่ะ